ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสุดเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับผมนะฮะกับแอดมินเนี่ยนะครับผมนะฮะตัวเป็นเหลี่ยมอีกแล้วนะคุณผู้ชมฮะเข้าใจมาโดยตลอดว่าทางด้านของผลมังกรเนี่ยจะถูก rework จะถูกปรับใหม่แต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่อยากได้ชุดสวยๆแบบนี้เป็นชุดวันคริสต์มาสเป็นธีมคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะมีเสื้อมีกางเกงให้ราคาตัวละห้าโรบัคเองนะครับผมนะถ้าสนใจไปใช้บริการหรือว่าไปซื้อกันได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะทางร้าน Bajodshop เนี่ยเขาลดยกร้านเลยนะครับผมนะฮะเป็นการลดราคาต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผมนะส่งท้ายปีเก่านะครับใครนะครับผมนะที่อยากได้ไก่ตันอะไรนะครับผมนะก็ลองไป search ไปหากันได้นะครับผมนะฮะที่ร้าน Bajodshop เลยนะครับผมนะฮะราคาไม่แพงนะครับผมนะฮะลดราคาทุกชิ้นเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเจ็ดหมัดหกหมัดหรือว่าจะเป็น สามถึงห้า หมัดนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นไก่ตันอะไรก็แล้วแต่ลดราคายกร้านเลยนะครับผมนะไปจับไปจองกันได้นะครับผมนะฮะบอกเลยว่าปีใหม่นี้มีเฮแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะโอเคผมนะเราจะทำการโฆษณาไปแล้วนะครับผมนะอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะลดราคายกร้านเลยนะครับผมนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงต้นปีหน้าเลยนะครับผมนะต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้มีผลอะไรมาใหม่นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเอ้ยฉลามไม่ใช่ฉลามดิสมอใหญ่นี่หว่าโอ้โหมึงทำบักอะไรกันนี่ฮัลโหลเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะเราตัดภาพมากันที่หน้าทวิตเตอร์กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะกับชายคนดีคนเดิมคือ อาร์ ไอ พี อินดานั่นเองนะครับผมนะเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วเขามีการโพสต์อะไรขึ้นมานะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับผู้ชมหลังจากเข้ามาดูแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตแปลเลยนะครับผมนะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเซอร์ไพรส์นะครับผมนะฮะจาก roadmap นั่นเองนะครับผมนะฮะที่เราได้โพสต์เมื่อไม่นานมานี้ roadmap คืออะไรนะครับผมนะ roadmap ก็คือเอ่อมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะฮะพี่หาไม่เจออันนี้นี่อันนี้เลยนะครับนี่คือ roadmap นะครับผมนะและนี่คือผลปีศาจที่เขา spoil ออกมานั่นก็คือผลไดโนเสาร์นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเออจริงๆแล้วเนี่ยผลนี้มันไม่ใช่ผลมังกร rework นะครับผมนะแต่มันคือผลใหม่มันคือผลไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือเป็นผลของใครก็ไม่รู้แหละกูก็ไม่ได้ติดตามเรื่องของวันพีชนะคุณผู้ชมฮะแต่เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมนะฮะทีนี้เนี่ยเรามาดูทางด้านของรูปภาพกันดีกว่านะครับผมนะว่าเขาโพสต์อะไรมานะครับผมนะเป็นเปลวเพลิงน่าจะประมาณแบบว่าเป็นสายไฟไหมเป็นธาตุไฟอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะเป็นคำรงคำรามซึ่งดูจากชื่อแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะน่าจะชื่ออะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม ด้วยนะครับแล้วก็มี skill นะครับผมนะมีคำว่า Hunted นะครับผมนะหรือว่า Hunter อะไรประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับผมนะน่าจะเป็นดูแล้วเนี่ยน่าจะทรงทรงอะไรนะทรงไดโนเสาร์นะครับผมนะนี่ตีนก็คือตีนไดโนเสาร์นี่ขาไงเห็นปะเออนี่คือขามันสั้นๆไงนะครับผมนะนี่ก็คือขายาวๆนะครับผมนะชัดเจนนะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้เนี่ยคือใช่เลยนะครับผมนะอย่างอากิจเกมมิ่งเนี่ยเขาก็โพสต์มาเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับผมนะฮะเป็นสัตว์กินเนื้อหรือทีเล็กนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะก็กระจ่างกันนะครับผมนะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการโพสต์ออกมาก่อนด้วยนะครับผมนะซึ่งอ่ามันหมายความว่ายังไงนะครับผมนะสำหรับภาพรูปนี้เมื่อเช้าที่พี่ spoil ไปนะครับก็คือผลมังกรเนี่ยอาจจะมีเอี่ยวนะครับผมนะอาจจะไม่ใช่การตื่นนะครับผมนะอาจจะเป็นการปรับ rework หรือเปล่านะครับผมนะแต่ผลที่มีมาใหม่เนี่ยแน่นอนนะครับผมนะเป็นผลไดโนเสาร์แต่ว่ามีอีกหนึ่งผลก็คือทางด้านของผลมังกรอาจจะมีเอี่ยวนะครับผมนะสำหรับในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผมนะอาจจะเป็นรองนะครับผมนะแต่อาจจะไม่ใช่ผลหลักนะครับผมนะที่อัปเดตต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับผมนะก็รีบเลยนะครับผมนะสำหรับอีเวนต์ทางด้านของอาคิซึเนะนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังฟาร์มไม่เสร็จฟาร์มไม่ได้เนี่ยนะครับให้รีบเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าสิ่งที่มันมีในอัปเดตนี้เนี่ยที่มันต้องฟาร์มก็คือทางด้านของอ่าคาถานะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Fog Lab นะครับผมนะก็คือทางด้านของคบเพลิงคบไฟอันนี้นะครับผมนะใครที่ยังหาไม่ได้รีบเลยนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของผลปีศาจใครยังไม่เคยใช้หาซื้อซะนะครับผมนะถ้าใครอยากได้ผลถาวรก็ไปใช้บริการที่ร้านพี่ได้นะครับผมนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับ spoil ของเรานะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญอีเวนต์คิซึเนะเนี่ยอาจจะอยู่กับเราไม่นานนะครับผมนะคิดว่ามันจะต้องมาแล้วก็ต้องผ่านไปนะครับผมนะใครที่ยังเก็บไม่ครบให้รีบเลยนะครับผมนะฮะอย่าง Fog Lab เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมนะคิดว่ามันน่าจะมาแล้วมันก็ต้องไปนะครับผมนะเป็นของ limited มีปีละครั้งอะไรประมาณนี้นะครับโอเคยังไงก็รีบกันหน่อยละกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับนี่โคตรเท่เลย
So you're still thinking.